Life could be a dream. Life could be a dream.
ถามถามเพื่อนสิครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ชื่อเรือเหรอครับ
ต้นน้
โอ้ชื่อต้นน้ำน้องชื่อ ครับ น้องชื่ออะไรครับ
กูด
บิกูด เออ เพื่อนกันเลยเนาะอายุเท่าๆกันเลยนะครับอู้เล่นดาบด้วยกัน อืม
อันนี้สีเหลืองนะ
อันนี้สีเหลือง
ใช่มันเป็นต้องพันฮีโร่แน่
<laughs> อันนี้สีเหลือง อันนี้สีอะไรครับเนี่ย
สีเหลืองสีตามกันสีเหลืองอันนี้สีทองครับ
ครับ เหรอครับสีทอง
อ๋อเขาเป็นดาบสีทองเหรอคะ ดาบเทพอสูดาบอสูรอะไรนะ
อสูรฆ่าเป็ดลำโพง
ไม่ใช่ค่ะเป็ดลำโพงกลัว
เหรอครับ
ตายไปฆ่าศูนย์
ฮะ
ใครฆ่าอสูร
ตายไปฆ่าศูนย์
ใครฆ่าอสูร
อ๋อดาบนี้ใช้ฆ่าอสูร
ใครฆ่าอสูร
ใช่แล้วจะไปฆ่าอสูร
เหรอ
ที่ไหนอะสู
ถ้าพีโอตายเป็นอสูรน่ะ
เหรอคะ
เหรอครับ ต้น
แล้วจะฝาดเป็นพีโอเหมือนเดิมเป็นเพื่อนกับต้นน้ำ
ตาฝาดเหรอ
ฝาร้องอ่ะ
<laughs> เออเอ้ยมาเจอกันจนได้เนาะ
คราวที่แล้วไม่เจอกันเลย
<laughs> อ่า
อ๋อต้อง
เหยียบแบบ
อันนี้เขาเรียกอะไรลูกอ่ะแขวนแขวน
ดาบอะไรนะเนี่ย
ตายไปฆ่าศูนย์
โหดาบฆ่าอสูร
ดาบฆาตอสูร
ตามที่ฆ่าอสูรมั้ง
อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
กระดิ่ง
กระดิ่งเหรอครับโอ้กระดิ่ง
กระดิ่งอ๋อธงแขวนกระดิ่งด้วย
ทุงทุงทุงแล้วก็มีกระดิ่งด้วยเนาะ
อยู่ร้านหนูอะไรอร่อยที่สุดนะ
สวยงาม
พิซซ่าอร่อยไหมเอ่ย
อร่อย
อร่อยมากไหม
โอ้อร่อย
กูดเห็นไหมต้นน้ำมาอีกเลยอร่อยมากๆต้นน้ำมาสองครั้งแล้ว
อืม
ใช่กูก็
สี่ทุ่ม เอาบอแม่นเพจเพิ่นสี่ทุ่มแม่นฮอดหกโมง
มันอันตรายเนาะแต่ถ้าเราเล่นที่บ้านไม่เป็นไร
ใช่ ใช่ถ้าถ้าเราจะอย่างนี้ไม่อันตราย
เอออ่านั่งมาโยกคุยกันลูกนั่งมาโยกคุยกันเนาะ อ่ะมองมองมองวิวมองวิวเออนี่ว้าย โอ้เพื่อนปั่นจักรยานเนี่ย
มือของต้นน้ำไหม
โอ้มีปูด้วยปูตัวเล็กๆเหรอครับ
เฮ้ยมันจะหนีตัวมันเป็นของจริงนะเนี่ย ใส่แล้วก็จับปูนามาตรงไหน น้ำเขาเล่นบ้างบ้านหนูก็มีของเล่นด้วยเลยนะ
ในบ้านมีของเล่นเยอะแยะเลยเหรอครับ
ใช่ไง
ของน้องต้นน้ำมีไหม
ไม่มีจะจะซื้อมาเอาใหม่พันไม่ใช่อะไร อะไรเจอใส่ที่กันไว้
อ๋อถุงมือหรือเปล่าหรือว่าโล่
โบ
โล่เพราะว่านี่คืออะไร
กัปตันอเมริกา
โอ้ว้า
ว้าว
และนี่คือดาบ
ว
ตอนนี้คือดับ
ไปที่เอาศูนย์
ว้า
ดาบไปฆ่าศูนย์
ว ไปฆ่าอสูรอย่างเดียวเหรอครับ
ใช่
เอาไว้โชว์ action ได้ไหมลูก
ไม่ได้ ตัว action ได้นะก็ได้สิ
อืม
บูก็ได้
อืม
บูก็ได้สีทองเหมือนกัน
อืม
อ้าว
อร่อยไหมครับ
โหมันออกได้
เหรอครับ
อะไรล่ะออกได้
นี่ดำมันออกเองมันมันมันคิดว่าเสียงมันก็มันก็ดึงอย่างนี้เลยนะ
ครับ
มันก็ออกนี่
โอ้
คนนี้ก็กลัวมันถูกตา
เอานี่ไหม
อ่ะน้ำถือปลอกก็ได้พร้อมพร้อ
อืม
เอาเอานี่เป็นดาบไหม
ม
Life could be a dream. Life could be a dream.